talktoday สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ talktoday นะคะ เราพบกันทุกวันอังคารเวลา 14:40 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 แห่งนี้ล่ะค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติฉลองความสำเร็จโครงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าสะโพกเทียมเพื่อผู้ยากไร้ดำเนินการต่อเนื่อง 5 ปีในโอกาสครบรอบ 90 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมประกาศเดินหน้าโครงการต่อในปีนี้รอเปิดรับสมัครเดือนพฤศจิกายนนี้
ปัจจุบันนี้ ในประเทศไทยนะครับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมนี่ประมาณ 30,000 ข้อต่อปีด้วยเทคโนโลยีที่เรามีนะครับและความสามารถของคุณหมอเนี่ย การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมเปลี่ยนผิวข้อเทียมไม่ว่าจะสะโพกหรือเข่าได้ผลดีมากเมื่อเทียบกับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการผ่าตัดก็จะช่วยให้ ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด กลับมาหายเป็นปกติมาใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีขึ้นมากเลยครับ
โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณบางส่วนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.และผู้มีจิตศรัทธาซึ่งต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจกันทั้งทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานโดยมุ่งเน้นประโยชน์เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ป่วยให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้กลับมาสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไป